สวัสดีค่ะลูกค้าเห็นถือกระเป๋าแบบนี้จะถามว่าจะไปไหนอีกแล้วเหรอแม่ค้าเปล่าไม่ได้ไปไหนหรอกเห็นมันเข้ากันดีก็เลยถือมา <laughs> แม่ค้าก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบช็อปนะคะช็อปออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าอะไรแบบนี้ก็เหมือนกับคุณใช่ไหมล่ะที่ชอบช็อปเสื้อผ้าช็อปของสวยๆงามๆนะคะวันนี้ก็เอาของสวยๆงามๆมานำเสนออีกเหมือนเคยค่ะเป็นผ้าถุงลพบุรีแบบตัดแล้วนะคะเป็นผ้าฝ้ายปนไหมลพบุรีนะคะซึ่งผ้าถุงรุ่นนี้เรานำเสนอแบบยังไม่ตัดเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจหลายคนก็ชอบถามว่าเมื่อไหร่จะมีแบบตัดแล้วมานะขี้เกียจไปหาที่ตัดอะมันหายากช่างไม่ค่อยมีมั่งอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีเวลาออกไปเพราะว่าโควิดด้วยใช่ไหมส่วนหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคืออยากแบบสำเร็จรูปคือสวยใส่พร้อมใส่ใส่เลยอะไรแบบนี้นะคะเรามาดูกันนะคะผ้าลพบุรีเนี่ยคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะคะก็คือผ้าไหมลพบุรีเนี่ยอย่างที่เคยนำเสนอไปหลายต่อหลายครั้งก็คือว่าเป็นผ้า ทอของชาวไทยพวนที่อยู่แถบลพบุรีนะคะซึ่ง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขาเลยลายทอเขาเนี่ยจะมีความสวยงามโดดเด่นมากนะคะมันเป็นลายที่แบบแซมด้วยสีหลากสีอะค่ะคุณคือสวยอะเวลาใส่ผ้ามันจะมีความเงาสะท้อนไฟเล่นไฟไม่ต่างอะไรกับผ้าไหมเลยค่ะคุณเนื่องจากว่ามันเป็นเส้นฝ้ายเส้นไหมมาปนกันนะคะคุณแล้วทอเนี่ยลายมัดหมี่คือสวยงามมากนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆเนี่ยเราขายที่เป็นยังไม่ตัดอะขายดีทุกรุ่นทุกผืนเลยแล้วที่เราเอามาครั้งนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีสไลด์แบบเนี้ยทำไมเรียกว่าสีสไลด์ก็คือมันมีหลากสีนะคะหัวซิ่นตีนซิ่นก็จะมีสีซึ่งต่างจากตรงกลางแบบนี้นะคะเห็นไหมคะก็สวยงามมากๆเลยลักษณะการตัดเย็บเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยก็เป็นผ้าถุงป้ายนะคะเป็นป้ายเปิดหรือว่าป้ายพันนั่นเองนะคะป้ายเปิดแบบนี้ด้านในเราก็ซับผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อยมีเชือกผูกด้านในล็อกไว้กันเปิดนะคะกันเปิดนะคะและที่สำคัญเนี่ยการตัดครั้งนี้นะคะต้องบอกว่าเราเหลือพื้นที่ด้านในให้คุณเยอะมากคุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะเปิดเนี่ยเดี๋ยวจะเดินให้ดู โอ้โหยกแบบ <laughs> ยกขนาดนี้นะคะยังไม่เห็นเลยนะคะยังไม่เปิดเลยดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นป้ายปิดแต่ว่ามันก็มีข้อดีนะคะป้ายเปิดหรือว่าป้ายพันเนี่ยมันสามารถขยับปรับตะขอได้นะคะแล้วแม่ค้าต้องบอกว่าผ้าลพบุรีเนี่ยมันเป็นงานทอที่ลายมีมันไม่ซ้ำกันนะมันไม่ค่อยจะซ้ำมีซ้ำก็น้อยมากนะคะทีนี้เวลามันไม่ซ้ำเนี่ยบังเอิญคุณชอบผืนนี้เช่นถุงนี้เอว30แต่ว่าฉันเอว32 31อะไรเงี้ยก็ปรับขยับได้ข้อดีคือเป็นอย่างนั้นนะคะผ้าถุงป้ายพันนะคะอ่ะคุณสมบัติทราบแล้วเอวเราก็มีเอว28 30 32 34แล้วก็36นะคะเหมือนเคยแต่อย่างที่บอกว่ามันปรับขยับเข้าขยับออกได้นะคะก็แค่คุณเลื่อนตะขอขยับอย่างเงี้ยมันก็ได้แล้วใช่ไหมคะแล้วแม่ค้าก็บอกแล้วว่ามันเหลือพื้นที่ด้านในเยอะขยับออกก็ยังสบายอยู่ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 35 กว่าๆเกือบ 36 ตีว่า 35 ถึง 36 แล้วกันเนาะเอาแบบ กลางๆเนาะเพราะว่าถ้าบอกว่า 36 เดี๋ยวบางคน ไม่เห็นถึงเลยเอาก็มัน 35 กว่าๆค่ะคุณ แม่ค้าก็ไม่รู้จะบอกว่าไงเอ๊ะหรือว่าสายวัดแม่ค้ามันไม่โอเคนะ โอเคประมาณนี้ความยาวเป็นความยาวมาตรฐานกำลังดีนะคะทีนี้แม่ค้าจะบอกว่าผ้าเนี่ยเป็นยังไงลืมโฆษณาผ้าผ้าเนี่ยมันจะมีความเบาแล้วก็นิ่มใส่สบายข้อดีของผ้าลพบุรีคือมันเบาอะค่ะคุณใส่สบายมันไม่เหนอะหนะไม่อึดอัดผ้าบางรุ่นสวยก็จริงแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันหนักมันหนาใช่ไหมคะแต่ลพบุรีอะคือผ้าบางเบาใส่สบายเนาะแล้วที่สำคัญลายสวยมากเล่นไฟสะท้อนไฟ ดังนั้นแม่ค้ามีประมาณ30ลายถ้าคุณชอบ คุณก็รีบทักมานะคะเดี๋ยวเราทำภาพสไลด์ให้ดูถ้าใครไม่ทันรอบนี้เดี๋ยวรอบหน้าถ้าตัดเสร็จก็จะเอามานำเสนออีกรอบนี้มันได้แค่นี้ค่ะคุณทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวจะรอให้มันหลายๆก็หลายๆตัวก็โอเคเลยมันไม่ทันละได้มาแค่นี้ก็นำเสนอคุณเท่าที่มีก็แล้วกันนะคะมี30ลายนะคะถ้าชอบดูภาพสไลด์แล้วก็ทักมานะคะใครดูไม่ทันก็มาขอแม่ค้าดูภาพนิ่งก็ได้นะคะใส่เอวเท่าไหร่ก็แจ้งมาโอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะถึงแม้จะไม่ได้ไปไหนนะคะแต่แบบอยากจะ โอ้ลืมกำลังจะมาว่าไม่ได้ไปไหนแต่ว่าอยาก จะใส่โชว์ราคาลืมแฮลืมได้ไงเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,290 นะคะรวมปลายทางให้แล้วนะคะถ้าใครโอนก็ 2,000 เอ้ย 1,240 ถ้าปลายทางก็ 1,290 นะคะโอเคนะคะ โอเคใช่ไหมสนใจก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะโอเคนะคะโอเคแล้วแม่ค้าเนี่ยถามตัวเองว่าโอเคหรือยังโอเคแล้วค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายเบอร์อีกแล้วอ่ะอยาก จะสวยอ่ะอยากจะ